มาเร็ว ครับ บ้านเราจะมีงานบัวตองพาพี่สาวไปนอนบ้านอื่นครับมาเร็วมา มามามา มาเร็วมาเร็ว เรามาถึงบ้านใหม่แล้ว คอย ญาติงัว สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะย้ายบ้าน คำหมื่นแล้วก็บัวตองชั่วคราวนะครับผมตอนนี้ให้น้องดื่มน้ำก่อนนะครับผม เพราะว่าบ้านเรานะครับผมจะมีงานนะครับผม เตรียมงานแต่งน้องชายนะครับผมกลัวว่าจะวุ่นวาย นะครับผมตอนนี้ก็เตรียมสถานที่นะครับ เตรียมสถานที่ก็เลยต้องเอา สองสาวออกไปเพราะว่าล้างถ้วยล้างจานทำครัว แล้วเผื่อช้างเล่นดินเล่นฝุ่นอะไรมันก็จะ ฝุ่นเข้าติดเกาะจานเกาะกับข้าวนะครับผมก็เลย จะย้ายบ้านคำหมื่นกับบัวตองชั่วคราวนะครับผม ตอนนี้เรามาลุ้นกันว่าเราจะย้ายไปที่ไหนนะครับผม ตอนนี้ให้ สองพี่น้องดื่มน้ำก่อนนะครับ เราจะย้ายบ้านนะครับชั่วคราว ก็จะผูกคอกันไปแบบนี้เลยนะครับ ย้ายไปอยู่ชั่วคราวนะครับ พอเสร็จงานก็จะเอากลับมาคืนนะครับ งานแต่งน้องชายนะครับผมก็เลย เอาออกนะครับผมคนจะเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวช้างจะไม่หลับไม่แน่นอนด้วยนะครับผมตองดูขาดูขา มานี่มาตอง มา มาเร็วมานี่ อย่าไปถูเสาเสาจะหัก นะเจ๊หมื่นดื่มน้ำอิ่มก่อนนะครับ ผู้น้อยตองทีละคน เออ อย่าแย่งกันสิ คนละครั้งคนละครั้ง ดื่มน้ำด้วยกันแบบนี้อร่อยมากนะครับผม แน่ตองมานี่ มา มันจะหักเสา มา รอคำหมื่นดื่มน้ำอิ่มก่อนคำหมื่นอิ่มยัง อ่ะอิ่มแล้วนะครับผม มาเร็วมามา มา มาเร็ว ครับ บ้านเราจะมีงานบัวตองพาพี่สาวไปนอนบ้านอื่นครับมาเร็วมา มามามา มาเร็วมาเร็ว ค่อยๆค่อยๆมา มาเร็วมามา มา มาเร็ว เอ๊ะมา มามามา มา ไปไป ไปย้ายบ้านไปอยู่ชั่วคราวมาเร็วมา มาเร็ว เพื่อน มา มาเร็วมามามา เฮ้ มา เราจะไปที่ไหนครับผมไปลุ้นกันนะครับผม มาเร็ว ตอนนี้เราก็ เดินตามทางมาเรื่อยครับผม ก็จะมีบัว อันนี้ก็จะเป็นบ้านคันเงินนะครับผม ไม่กลัวตองไม่กลัว อย่าพาเจรีบ ช้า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 ๆมาอย่าเบียดพี่ แน่ กลัวคำหมื่นแซงตอง คำหมื่นจะตกทางนั่นนะเบน มานี่มา มา เดี๋ยวเราจะผูกโซ่ใหม่นะครับผม ผูกเชือกใหม่ก่อนนะครับ มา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 เพื่อนพี่ มา มาเร็วข้ามมาเร็วข้ามทางมาเร็ว มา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  มา มา ตำตำมาเร็ว บัวตองกันเร็วเพียงตอง มามามาต่อมาพี่ มามา มามามา มานี่มาเบนมานี่ จะไปไหนกันนั่นมานี่มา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  ขมืดแน่ มาพี่มา มามา มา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  เอออย่าพูดง่ายอย่าพูดยากพากันมาเลยลูก ตองเบาๆ ขมืนเดินไม่ทัน อย่ารีบหนูอย่ารีบเดี๋ยว เจ๊เดินไม่ทัน เราจะไป บ้านหลังนั้นนะครับผม อ่ะครับสองพี่น้องจูงกันไปแล้วครับผม ตัวโตเท่ากันแล้วนะครับผม บัวตอง อายุสิบสี่ปีนะครับเจ๊หมื่นสี่สิบเอ็ด นะครับผม บัวตองพาพี่สาวไปแล้วเอา จะรู้ทางไปหรือเปล่านะครับผม คอยเดี๋ยวคอยตอง คำหมื่นเดินไม่ทันอ่ะ เก่งมากเลยครับ ไม่ต้องมีโซ่นะครับผมไม่ต้องมีโซ่ทั้งสองเลย นะครับผมมีเชือกผูกคอกันมา เราจะพามาอยู่บ้านพี่ชัยมงคลชั่วคราวก่อนนะครับผมพอดีชัยมงคลไปแห่งานนะครับผม ก็เลย บ้านว่างนะครับผมต้องคอย บ้านชัยมงคลว่างนะครับผม ไปทั้งครอบครัวเลยนะครับทั้งแม่กำไรทั้งตะวัน ทั้งพาโชคที่มาใหม่ด้วยนะครับผม ก็ไม่อยู่บ้านนะครับ เราก็ บ้านเราจะมีงานเราก็ต้องย้ายช้างออกพอดีเลยครับผมลงตัวค่อย บัวตองรู้ว่ามาบ้านชัยมงคลรีบมากเลยนะครับ ค่อยตอง คำหมื่นเดินไม่ทันนะ ตัวเองเดินเร็ว มาเนี่ยเบนมาพี่ นี่ครับผม เรามาถึงบ้านใหม่แล้ว คอย ญาติงัว ครับกินมาแล้วกินน้ำมาแล้วครับ เอามาถึงบ้านแล้วฮ่า เบสมาพี่มา ถึงบ้านใหม่แล้วนะครับ มาดิมาถอย พากันเดินสำรวจอะไรนี่ ถอยถอยมานี่ มา มา เอานี่ เอา เอา มาดิตองมาดิมา มาพี่มามา เราย้ายบัวตองออกมานี่ครับผมมาเลยมา มาเร็ว มา บัวตองมาอยู่หลักพี่ชัยมงคลนะครับผม มาเร็ว มา มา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  บัวตองมาอยู่ที่ คอกนะครับมาเลยมา ตองมานี่มาเบนมา มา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  มา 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 เอา มา มาเอ๊ะมา พี่มาเอ๊ะ นี่ครับผม บัวตองก็ได้มาอยู่บ้านหลังนี้แล้วครับผม ก็เป็นบ้านพี่ชัยมงคลนะครับผมเรามาอยู่ชั่วคราว เพราะว่าบ้านเรามีงานนะครับผม อยู่ชั่วคราวสักสองสามวันนะครับผม พอดีกับพี่ชัยมงคลไปทำงานพอดีเลยนะครับผม บ้านนี้ก็เลยโล่งนะครับผมเราก็เลยมาเช่าอยู่นะครับผม นี่นะครับผมย้ายที่อยู่ใหม่ เย็นสบายครับผมบรรยากาศดีมาก บ้านกลางทุ่งเลยนะครับผม คำหมื่นเป็นยังไงบ้างมันอยู่ที่ใหม่นี่ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพังคำหมื่นนะครับช่องพังคำหมื่นของเราด้วย นะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ